ต่อไปตั้งใจฟังคำสอนจากพุทธโอษฐ์ วันนี้จะอ่านพุทธวจนะให้ฟังในเรื่อง สมาธิภาวนาสี่ประเภท ในหนังสือพุทธวจนะหมวดธรรมฉบับปฐมธรรมหน้าหนึ่งร้อยแปดสิบสี่ จากพระไตรปิฎกฉบับสยามรัฐ เฉพาะในส่วนพุทธวจนะ เล่มที่ ยี่สิบเอ็ด หน้าที่ห้าสิบเจ็ด ข้อที่สี่สิบเอ็ด ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาสี่อย่างเหล่านี้มีอยู่ สี่อย่างอย่างไรเล่า สี่อย่างคือ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนา อันบุคคลเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อ หนึ่ง ความอยู่เป็นสุขในปัจจุบัน สอง การได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ สาม สติ สัมปชัญญะ สี่ ความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุข ในทิฏฐธรรม นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้สงัดแล้วจากกามทั้งหลาย สงัดแล้วจากธรรมที่เป็นอกุศลทั้งหลาย เข้าถึงปฐมฌาน ประกอบด้วยวิตกวิจารมีปิติและสุข อันเกิดจากวิเวกแล้วแลอยู่ เพราะความที่วิตกวิจารทั้งสองระงับลง เข้าถึงทุติยฌาน เป็นเครื่องผ่องใสแห่งใจในภายใน ให้สมาธิ เป็นธรรมอันเอกผุดมีขึ้น ไม่มีวิตก ไม่มีวิจาร มีแต่ปิติและสุข อันเกิดจากสมาธิ แล้วแลอยู่ อันหนึ่ง เพราะความจางคลายไปแห่งปิติ ย่อมเป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ และสัมปชัญญะ และย่อมเสวยสุขด้วยนามกาย ชนิดที่อริยะทั้งหลาย ย่อมกล่าวสรรเสริญผู้นั้นว่า เป็นผู้อยู่อุเบกขา มีสติ อยู่เป็นปกติสุขดังนี้ เข้าถึงตติยฌานแล้วแลอยู่ เพราะละสุขเสียได้ และเพราะละทุกข์เสียได้ เพราะความดับไปแห่งโสมนัส และโทมนัสในกาลก่อน เข้าถึงจตุตฌาน ไม่มีทุกข์ไม่มีสุข มีแต่ความที่สติเป็นธรรมชาติบริสุทธิ์ เพราะอุเบกขาแล้วแลอยู่ <coughs> ภิกขุทั้งหลายนี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความอยู่เป็นสุข ในปัจจุบัน ภิกขุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ นั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ภิกขุในกรณีนี้ กระทำไว้ในใจซึ่งอาโลกสัญญา อธิษฐานที่วาสัญญา ว่ากลางวันฉันใดกลางคืนฉันนั้น กลางคืนฉันใดกลางวันก็ฉันนั้น เธอมีจิตอันเปิดแล้วด้วยอาการอย่างนี้ ไม่มีอะไรห่อหุ้ม ยังจิตที่มีความแสงสว่างทั่วพร้อม <coughs> ให้เจริญอยู่ ภิกขุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อการได้เฉพาะซึ่งญาณทัศนะ ภิกขุทั้งหลายสมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะนั้น เป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลาย ในกรณีนี้ เวทนาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ ดับไป ก็เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ สัญญาเกิดขึ้น ตั้งอยู่ หรือดับไป ก็เป็นสิ่งที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ วิตก เกิดขึ้นตั้งอยู่ หรือดับไป ก็เป็นที่แจ่มแจ้งแก่ภิกขุ ภิกขุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไป <coughs> ย่อมเป็นไปเพื่อสติสัมปชัญญะ ภิกขุทั้งหลาย สมาธิภาวนาอันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นอาสวะนั้นเป็นอย่างไรเล่า ภิกขุทั้งหลายภิกขุในกรณีนี้ มีปกติ เห็นความตั้งขึ้น และความเสื่อมไป ในอุปทาน ขันธ์ทั้งห้า ว่า รูปเป็นอย่างนี้ เหตุเกิดขึ้นแห่งรูปเป็นอย่างนี้ ความดับไม่เหลือของรูปเป็นอย่างนี้ เวทนาเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งเวทนาเป็นอย่างนี้ สัญญาเป็นอย่างนี้ความเกิดขึ้นแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสัญญาเป็นอย่างนี้ สังขารเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งสังขารเป็นอย่างนี้ วิญญาณเป็นอย่างนี้ ความเกิดขึ้นแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ความดับไปแห่งวิญญาณเป็นอย่างนี้ ภิกขุทั้งหลาย นี้คือสมาธิภาวนา อันเจริญกระทำให้มากแล้ว ย่อมเป็นไปเพื่อความสิ้นแห่งอาสวะ ภิกขุทั้งหลาย เหล่านี้แลคือสมาธิภาวนาสี่อย่าง